มากันเลยนะครับ ถูกจับตามองในเรื่องของความรักนะครับ กับคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวยคนนี้นิโคล เทริโอ หลังจากเกิดกระแสว่าซุ่มคบพี่แท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอยู่นะครับ คนก็ไปขุดเอารูปที่นิโคลเนี่ยเคยถ่ายคู่กับพี่แท่งจนกลายเป็นกระแสว่าแอบคบกันหรือเปล่า ล่าสุดนะครับนิโคล เทริโอเองก็ออกมาชี้แจงกระแสดังกล่าวนะครับ บอกไม่ไม่มีมาไงก็ไม่รู้ไปถามพี่แท่งไปนะฮะก็ได้ยินข่าวนี้ก็ขำๆกี้กับพี่แท่งเนี่ยเขารู้จักกันมาเนี่ยยี่สิบปีแล้วนะครับ feel ก็เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนรู้จักกับพี่มอสนั่นแหละ จะมาอะไรกันตอนนี้ตลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นิโคลเองก็เผยต่ออีกนะครับบอกว่าไม่ได้คุยกับพี่แท่งเลย พอเจอกันก็ขำๆเพิ่งเจอกันเมื่อสองวันที่แล้วที่แกรมมี่นะฮะก็ไม่มีอะไรมากเราก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยนะครับละครก็ไม่มีด้วยกันนะนะฮะ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องโคจรมาเจอกันนะฮะก็ยงก็งงอยู่เหมือนกันแล้วรูปที่ลงเนี่ยมันเป็นรูปปีที่แล้วเป็นเป็นรูปเนี่ยหลังคอนเสิร์ตที่กี้เล่นก็คือที่นิโคลเขาเล่นนั่นแหละพี่แท่งก็ยืนดูคอนเสิร์ตแล้วก็ถ่ายรูปกันแล้วก็ถ่ายรูปกันกับหลายคน นะฮะก็คือเขาบอกรูปเนี่ยแบบลึกมากอะนะฮะมันอยู่ใน ไอ จี อะเป็นปีแล้วนะฮะไม่ได้อัปเดตก็เลยงงว่ามาได้ยังไง หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ยืนยันสถานะบอกตอนนี้โสดอยู่นะครับเอ่อก็มีอะไรทำเยอะขออยู่กับลูกไปก่อนต้องใช้เวลาอยู่กับลูกเยอะๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับสรุปก็คือไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ